แพลตฟอร์มออนไลน์ตามสั่งตามส่งเพื่อให้บริการสั่งอาหารและขนส่งกับราคาที่เป็นธรรมทั้งผู้ค้าผู้บริโภคและมอเตอร์ไซค์รับจ้างเพราะไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆแต่ให้บริการเช่นเดียวกับแอปพลิเคชัน Food Delivery โดยแพลตฟอร์มนี้นำร่องใช้ในชุมชนลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง เปิดให้ร้านค้าในชุมชนใช้บริการเช่นร้านอาหารตามสั่งร้านหมูปิ้งก็สามารถใช้บริการนี้ได้เช่นกันรวมถึงวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่จะรับออเดอร์จากลูกค้าคิดค่าส่งกิโลเมตรละ สิบ บาท บวกอัตราค่าบริการคงที่ตามระยะทาง หากเทียบกับแอปพลิเคชันอื่นๆ ที่จะถูกกำหนดค่าตอบแทนจากรอบการขนส่ง วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างระบุว่าเคยสมัครรับจ้างขนส่งคนสิ่งของแต่ถูกหักค่าคอมมิชชั่นหรือหักเครดิต และยังถูกจำกัดเวลาการส่งจึงสนใจสมัครเข้าร่วมแพลตฟอร์มที่ไม่มีค่าธรรมเนียม
ลูกค้าเรียกได้ได้ได้จากลูกค้าอย่างเดียวครับ แล้วเขาก็คอยหักหักไอ้เครดิตที่เขามีอ่ะ แต่ผมก็ไม่ได้วิ่งนานเลยเพราะว่าผมคิดดูแล้วมันไม่คุ้มไงเพราะถ้าเจอวิ่งฟรีไม่แย่เหรอ
ทีมข่าวไทยพีบีเอสทดลองสั่งอาหารจากแพลตฟอร์มนี้ พบว่าราคาอาหารที่ขายเท่ากับหน้าร้าน หากเทียบกับราคาแอปพลิเคชันอื่นๆ จะถูกบวกเพิ่ม สิบ บาทต่อเมนู ร้านค้าบอกว่าเพราะต้องเสียค่าส่วนแบ่งจากยอดขายเฉลี่ยร้อยละยี่สิบห้า จึงต้องบวกราคาอาหารเพิ่ม ซึ่งผู้บริโภคพอใจที่จะสั่งอาหารเพราะสะดวก
แล้วเราทำไงคือบวกไปกับค่าอาหาร
ค่ะบวกไปเลยค่ะเขาก็จะมีมาให้เขาบวกมาให้เบ็ดเสร็จอยู่แล้ว
อย่างสมมติกล่องละห้าสิบบวกขึ้นไปเท่าไหร่คะ
ก็เป็นสิบบาทหกสิบค่ะ
หนึ่งในผู้ขนส่งฟู้ดเดลิเวอรี่บอกกับทีมข่าวว่าต้องขับให้ได้ สี่สิบหก รอบต่อสัปดาห์เพื่อรักษาระดับการรับงาน หากต่ำกว่านั้นจะตกขั้นลงมาทำให้รับงานน้อยลง
ในความรู้สึกผมมันไม่ค่อยต่างกัน
แต่ละอันแต่ละเวลใช่ไหม
มันมันจะต่างที่ว่าเราจะทำงานอะไรทำ food ก็คือเน้นว่าอ่ะ เอาเอาเป็น X เลยก็ได้ แต่มันยากไงครับ มันต้องทำรอบเยอะๆถึงจะขึ้นเป็นเป็น X ได้
เขามากำหนดให้เราต้อง speed รีบไปส่งรีบไปส่ง
มันไม่เชิงว่า
ทำรอบด้วยอ่ะ
speed ถ้าเรารีบไปส่งหรอก มันต้องให้เราทำรอบให้ได้นี่แหละเนี่ยนี่คือสิ่งสำคัญ
นักวิจัยและหัวหน้าโครงการตามสั่งตามส่งระบุว่าปัจจุบันมีวินที่สนใจสมัครประมาณ ห้าสิบสาม คน และร้านค้า สองร้อย ร้านค้าแล้ว เพราะไร้ข้อจำกัดค่าธรรมเนียม ไม่จำกัดต้องวิ่งรอบเยอะถึงจะมีรายได้สูง และลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับคนขับ หากอนาคตจะมีผู้ผลิตแอปพลิเคชัน Food Delivery แข่งขันมากขึ้น โดยไม่มีค่าธรรมเนียม ก็น่าจะช่วยกดดันให้ค่าธรรมเนียมในระบบเป็นธรรมมากขึ้น
ได้ดังนั้นจึงยังไม่มี business model ที่ที่ชัดเจน ตอนนี้จึงยัง จึงยังรันไปก่อนนะครับ แต่คิดว่าก็คงไม่เยอะนะครับ ถึงมีก็คงไม่ใช่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนแพลตฟอร์มเอกชนที่ไปเก็บจากร้านค้า นะครับ อันนั้นมันก็เยอะเกินไปนะครับ คือจริงๆเราไม่ได้ ปฏิเสธแพลตฟอร์มนะครับ เราเชื่อว่าเทคโนโลยีเนี่ยมีประโยชน์มากในการที่จะ สร้างอาชีพ แต่ก็ไม่ควรจะเอารัดเอาเปรียบมากเกินไป
ฟู้ดเดลิเวอรี่เป็นหนึ่งในช่องทางเสริมรายได้ในภาวะที่เศรษฐกิจซบเซา แต่หากทางเลือกมีน้อย ย่อมกลายเป็นต้นทุนทั้งผู้ค้า ผู้ขนส่ง และผู้บริโภค สิริภัคกมล ไตรตรึงตรีคูณ ไทยพีบีเอส รายงาน